เอาละครับสวัสดีครับคุณด้วยครับอยู่ผมเดิมนี้ผมมาเล่นเกม BB Rising ใช่ไหม BB Rising ใช่ไหม แม่ง เป็นเกมแข่งรถมันผ่านกันอีกแล้วผมได้ปลดล็อกตัวละครใหม่ด้วย ผมได้แอบเล่นมาแล้วผมไปมาแล้วเจอ ในเนี้ยมีรูปตัวละครอยู่เราสามารถมาแข่งได้นะถ้าเราได้ที่หนึ่งเราจะสามารถปลดล็อกตัวละครนั้นได้เล่นฟรีเลย โอเค ที่นี้ก็เดี๋ยวจะมาใช้ตัวละครใหม่ให้ดูว่า skill มันเป็นยังไง แต่ที่นี้ก่อนที่จะดูผมในทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะดูคลิปของผมคนแรกแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับโอเคครับที่นี้ก็มาเล่นกันเลย ด่าน นี้กันเลย สาวอยู่ข้างหน้าเลย เน่าเลย กดผิดตลอดโอ้โหมึงล้มเร็วจังวะ ดิบเลยโอ้ย ไม่โดน ดิบ โอ้ยไอ้ skill นี้โคตรเกลียด เอ๊ะ ไม่ใช่ตีนะครับใช้รอบสอง ตีของเรานี่คือต้องใช้สำหรับมีคนอยู่ประมาณท้ายๆอ่ะจะคุ้มมาก มันคือจะเป็นส่งไอ้เจ้าตัวแบบอะไรอ่ะลูกตาสามตาตัวนั้นอ่ะ ไปให้ไปโดนรถระเบิด ระเบิดเราไปเลย นี่คือโดนพูดไทย นี่โดนไปซะ แม่งมาใส่ฉันเหรอ ดิบ ดิบดิบ เฮ้ยมีคนปล่อย เดี๋ยวเราไปเลยครับ เฮ้ย ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย โซนดิ เตะได้ของ อะไรนักหนาวะ โดนไปซะ เอาโดนยิง ยิงด้วยเอาคืนเอามาไม่จับ ยิง ยิงไปอีกนี่โดนนี่วะ สปริง นี่เหรอ เฮ้ยไม่โดนสปริงใครไม่รู้ไปก่อนแล้วโอ๊ยมึงเบียด โอ้โห ยิงโดนไปซะ เอาไปใช้เลยครับดึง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 โอ้โหระเบิดระเบิด อะไรวะเยะ มึงตัดหมดซะ โอ้โหโดน เดี๋ยว ที่สาม โอ้โหอะไรเยอะเมื่อกี้ แต่ที่สองแล้ววะ โคตรวุ่นวาย โอ้โหได้สองดาวเอง อัพคงจะทันแล้วแต่เงินไม่พอว่ะ310โอเคด่านนี้เลย ตืด3 2 1 ดีฟแล้วครับ ถึงจังหวะอุ๊ยแม่งเลยเสนอ รถแม่งเร็วกันยังวะ ขอสองอย่างครับมาไม่ได้ออกของดีเลยแต่ต้น ยังไม่โดนแน่ พวกนี้โดนแน่อันโทโบบูทนะครับ คนโดนมีอยู่ที่สอง โอ้ยทันวะ ไปขวา ทางลัด นี่ของนกแตก ไม่ใช้ตีเลย คิวก่อนไม่โดนเดี๋ยวโดน ยำ โอ้ยมีคนโดนวางระเบิดพอดี น่าจะเป็นไอ้ฟักทองเนี่ย ไม่โดนเลย แม่งทิ้งก่อน โอ้ยได้ระเบิด โอ้มันก็ ถ้าก็หายแล้วนี่โดนยิงแน่ ก็หายยัง หายแล้วไปซะ โอเคเอาที่หนึ่งครับ ยิงแชนตีครับใครโดนแซงเราค่อยแซงตี เฮ้ย ของดีวาง คนโดนเลยวะมีคนโดนเก็บทอง โหระเบิด ไม่โดนหรอกมั้ง ไม่น่าโดนไม่น่าโดน เงินเป็นทางขวาทางลัด ยุบ ทางลัด อุ้ยเนโต ไปแล้วครับมีเสียงเพลงใครกดอันตีเลยใครขโมยหนีนะครับโอ เค ดีซ้ายดีขวา สอง เฮ้ยเอโร่เว้ยของดี ไม่เอาแล้วเอาที่นี่แหละ แต่ฟักข้าวแห่งความตาย ได้ยินเสียง โอ้แล้วแม่งมันระเบิดอะไรเนี่ย มาส้มสิง เฮ้ย โอ้ไม่ทันแม่งเลยอีกนิดเดียวเอง แม่งไม่ใช้ในตอนแบบนี้จะชนะแล้วอีกนิดเดียวเอง โลเลย อะไรอ่ะ นิวคาร์รถใหม่ ไหนวะ เอานี่รอ โอ้ยมีแข่งด้วยโอเคนี่ปลดรถคันใหม่ มีรถคันใหม่เลยสามไม่แข่งที่หนึ่ง โอ้รถเร็วแรงแรงแรง โอ้ย เบียดสิ ดีไปดีขวาดีซ้ายดีขวาดียากเหมือนกันนะตรงนี้ ให้โลมาก็ดี แข่งไม่ที่ ว่ามันดิฟยากมากเลยอ่ะคนเก่านี่เฮ้ยทำไมมันกดนี่ไม่ไปวะ เฮ้ย ผมเร็วมากเลย ขอของไหม นี่ไงระเบิด รู้เป็นวังจัก ใครโดนเนาะ ใครโดนมีคนโดน เขาสอนเราค่อยใช้ นี่ไงข้างๆความตาย ใช้เลยครับ เงี้ยว มีคนโดนด้วย เฮ้ย ฮึบ นี่ได้ของด้วย โอเควะ โดนโดนโดนดิ เฮ้ยใช้แม่งโดนไหมโดน ใช้ครับ โดนปะคะอันตีฉัน มีสองคนเลยเหรอ เอาคนแรกเพิ่งตาย เฮ้ยขอของหน่อยเออไอโบเฮ้ยดีบูส เบียดวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็กไม่ทัน นี่ไปกิน อุ้ยนี่ไม่งกับดักไปทางลัดดีกว่า ทางลัดทางลัด ที่โดนไอ้ทองเลยเนี่ย เดี๋ยวของ อย่างนี้ดีกว่ามา โผล่มาละ นี่ไหนวะ อยู่ไหน นี่ไหนวะ เฮ้ยโลก่อนเลยแม่งมาละ นี่ เฮ้ย เฮ้ยที่หนึ่งแล้ว โอ้ไม่ทัน เอ้ยที่โอ้ที่สามอีก รถเนี่ยไม่ได้โอ้โห125 เพชร อุตส่าห์จะได้แล้วแม่งคนนี้มันเริ่มเก่งว่ะ หรือว่าเป็นตัวละครวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน รถคันไหน ราคาทีนี้ ไหนวะอันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่ อันนี้นี่เออ ใช่ไหมวะ นี่เราความล้อไฟเถอะ นะ กากๆเหมือนเดิม3 2 1ไปก็ไปเลยครับ เกือบโดนชนนกเลยโอ้ยโอ้โห ไปเลยแม็กนัม <laughs> ขยันแซงยังมีคิวแต่พี่ใช้ไม่ทันแล้วน้อง มีไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ก่อป้องกัน ป้องกัน มันอยู่ข้างหลังเหรอเสียงก็ดังเลย เฮ้ยเดี๋ยวตีก่อนเลย เออตายนะไม่ใช้ระเบิดด้วย ทางลัด ลื่นในตาในโตในโตเฮ้ย เป๋ง ใครแซงโดน โอ้ยไม่เงยรถ เฮ้ย ใครแซงโดน นี่คือไอ้นั่นมันชนตีใส่ของสองของ ระเบิดกูอีกแล้ว มีคนโดนระเบิดตาย เทอร์โบแม่งโอ้ยเดี๋ยวพี่ โอ้ยไม่โดนได้อยู่ได้อยู่ใครก็ได้ โอ้โหไม่โดนหมดเลยเว้ย ใครก็ได้ อีกนิดเดียว สองของ ได้ข้าวแห่งความตาย ยังไง ยิงแม่งยิงมันยิงมัน โดนแน่ โอ้ย ยังไม่โดนเลยไม่ทันแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเดียว ใหม่จนกว่าจะได้ที่หนึ่ง อีแม่งเริ่มยากละ มา ต้องสอน อย่างนี้ต้องเป็นที่หนึ่งได้ ดีละแม่งไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยแม่งพวกนี้ของมันดีจังวะเฮ้ย วางเลยครับคนโดนตรงไฮเลซะ อุ้ยชเนโต เบียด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  เดี๋ยวเราไฟรอบสอง เอาไว้ตามคนให้ทัน โอ้ยเกือบโดนแต่ก็โดนอยู่ดีวะ โอ้ขับยากเลย โอ้ยที่หนึ่งตายตรงหน้าพอดีจบหน้า ทิ้งของอยากเจอของ เป็นโล โอเคก็ถือว่าดีให้ได้โลมา เลยรีบไป นี่ไงของนี่ของนี้ก็ดี ใช้ไม่ดีจังวะไม่เป็นไร โอเค ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสอะไร โอ้ยเดี๋ยวกระโดนเอาไปกิน เฮ้ยใช้โล่แม่ง ไป เห็นหน้า ไอ้เทอร์โบแล้ว ดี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 ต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 กมีตีใครวะ โดนไปซะ รถมีขี่ยากๆจังวะ มีเสียงเพลงกันนั่นอ่ะอันตรายดิบูทแล้ว ขอกรอบป้องกันหน่อย โอ้ได้ครั้งของความตายแล้วโอ้ยกูไม่ขยันขึ้นจังเลย เก็บไว้เก็บไว้โอเคเรา ตอนนี้เราแบบทิ้งระยะห่างโหไม่มีกอไม่มีอะไรเลย ไปแซงนะโดนข้างๆแห่งความตายแน่ แต่ได้ที่หนึ่งว่ะเสียใจด้วยไอ้น้อง ที่หนึ่งแล้ว คลิปนี้เราชนะได้ที่หนึ่งแล้วเราก็จบคลิปแล้ว เอาไว้เพียงเท่านี้กันทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อดูคลิปของผมต่อๆไปแล้วก็ เอาไว้ที่นี่แหละบ๊ายบายนะครับ